ส่วนที่ทางตลาดหุ้นไทยนะครับดัชนีจะไปต่อได้มากน้อยแค่ไหนหรือจะต้องมีการพักตัวย่อตัวนะครับเดี๋ยวจะไปสอบถามจากคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดสวัสดีครับพี่สุเชษฐ์
สวัสดีครับสวัสดีทำไมจะให้รีบพักตัวเร็วนะคะ
สวัสดีครับพี่เชษฐ์ครับ อ่า
มีเรื่องเพิ่งเมื่อวานนี้อะไรเสาร์อาทิตย์แต่งตั้งเสร็จวันนี้จะให้พักตัวแล้วเหรอโอ้โห
ครับ กับกับ
เร็วไปบ้างเร็วไปเดี๋ยวก่อน
ครับ
อันแรกก่อน
แล้วพี่เชษฐ์มองยังไงครับ
ทาง SET Index เนี่ยผมมองว่า
อืม
มันเป็นไปตามคาด
อืม
อืมครับ
fact อันนึงเราบอกอาทิตย์ที่แล้วว่า ถ้าสมมติไม่มีเรื่องนี้มีเรื่องคุณเศรษฐาแล้วก็บอกแล้วว่าโอเคอาทิตย์เนี้ย
ครับ
ปลายเดือนนี้เราน่าจะได้เห็นประมาณ 1350 ตอนนี้มัน
ครับ
1320 ผมว่าโอเคฮะรองรับนายกใหม่ แต่ในเรื่องของเรารองรับนายกใหม่ แล้วก็คนที่จะไปทำงานเนี่ยระยะสั้นๆเนี่ยคงยังไม่มีใครที่จะเอาคุณอุ๊งอิ๊งออกใน 2-3 วันนี้ละมั้ง
อืม
นะเพราะฉะนั้นตลาดมันก็จะเดินตามสภาวะของมันไป
ครับ
จนกว่าจะมีข่าวนู่นรัฐมนตรีเข้าคนนั้นไม่พอใจคนนี้ไม่พอใจรัฐมนตรีไว้คนที่ไม่พอใจเนี่ยอุ๊ยผมพูดแรงว่าไม่พอใจผมไม่พอใจใครเดี๋ยวผมต้องไปเป็นเองละมั้ง นะเพราะโอ้โหอยากได้อย่างใจชอบอย่างเงี้ยมันคงเป็นไปไม่ได้อ่ะเรื่องที่สองคนมองมักจะเอาเราไปเปรียบเทียบกับมาเลเซียนู่นนี่นั่นนะประเด็นคือพอคนเขาเพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยจะเอาเปรียบเทียบอะไรมากมายนักผมว่าบางทีมันก็ต้องให้เวลาระยะเวลาไม่ได้เชียร์รัฐมนตรีไม่ได้เชียร์คุณอุ๊งอิ๊งนะ
อืม ครับ
ครับ
แต่ผมเชียร์คนที่เป็นรัฐบาล
อืม อื
อืมอืมครับ
ใครก็ได้ที่เป็นรัฐบาลให้มาเหอะแต่พอเป็นรัฐบาลแล้วเขาต้องมีระยะเวลาของการทำงาน
ม
มีการเดินหน้าเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแนวโน้มที่มีลักษณะการปรับในทางที่เพิ่มขึ้นเห็นได้ภาพชัดเจนอันหนึ่งก็คือกลุ่มแบงก์มาเลย
อ่าครับ
นะครับกลุ่มแบงก์เนี่ยเป็นตัวรับเลยสอดรับเพราะฉะนั้นตัวกองทุนคงกลับเข้ามาเอาตัวหุ้นก่อนแล้วกัน ASL มองว่าหุ้นที่มีแนวโน้มค่อนข้างดีนี่ไม่ต้องพูดถึงเงินดิจิตอลเลยนะ ว่าจะมาหรือไม่มาแต่โอเค CPALL มันลงมาเยอะเพราะนั้นก็เป็นการ rebound ฮะ CPALL ลงไปเล่นอยู่ที่ระดับ55บาทเนี่ย rebound ขึ้นไปตัวทดสอบในแง่ปัจจัยพื้นฐานในแง่ของงบนะที่ออกมา CPALL ออกงบมาใช้ได้ นะครับเพราะนั้นในแง่ของงบเนี่ย60บาทนะถ้าจะ aggressive มากๆ65บาทก็เป็นเรื่องของตัว CPALL เขาแต่ก็โอเคฮะราคา55บาทเนี่ยน่าซื้อมากไปขายทิ้ง60บาทเล่นรอบเอาแล้วกันนะ 10% อีกตัวหนึ่งเป็น SPCG เนี่ยผมยังเฉยๆนะเป็นเพราะว่าตัวกุลใหญ่เนี่ยเป็นลักษณะอ่อนตัวลงมาก็ค่อนข้างเยอะแต่เนื่องจากตัวระดับราคาหุ้นเนี่ยเขาลงมาเล่นที่มายืนที่ระดับ8บาทได้เพราะนั้นถ้าเป็น8บาทของ
ครับ
SPCG เนี่ยนะครับ SPCG เนี่ยถ้าเป็นที่ระดับ8บาทเนี่ยการ rebound กลับของตัวระดับราคาหุ้นเขาเนี่ยก็ควรจะเป็น มีลักษณะของการ rebound กลับขึ้นไปเล่นที่ระดับข้างบนนะครับในแง่ของตัวหุ้น ทาง ทาง ASL มองจุดต้านไว้ที่ระดับ8บาท75ตังค์เขาลงมาจากระดับราคาที่เคยสูงสุดอยู่ที่ระดับราคา18บาท ตอนนี้มา8บาทเพราะนั้นถ้าจะพูดว่าแนวโน้มของคือเนื่องจากพอรัฐบาลเข้ามามีระยะเวลา3เดือนสมมุติเป็นระยะเวลา3เดือน ผมมองอย่างนี้ว่าใน3เดือนต่อไปอย่างนี้ไปเนี่ยมันเป็นช่วงเดือนกันยาก็อัตราดอกเบี้ยลง
ครับ
นะอย่างที่ผมเคยกราบเรียนไว้เมื่อสัก2อาทิตย์ที่แล้วบอกว่าผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรอกเป็นเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยมันลงพออัตราดอกเบี้ยลงทุกอย่างมันดึงขึ้นเพราะนั้นตลาดจะเป็นในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้นะครับเพราะนั้นไอ้ตัว SPCG เนี่ยที่ระดับราคา9บาท10บาทเนี่ย12บาทถึงจะต้องมานั่งคอยกังวลว่าเฮ้ยมันแพงไปหรือยังตามปัจจัยพื้นฐานใช้ได้นะครับเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นในตัวของ CPALL กับ SPCG ราคามันต่ำตอนนี้ราคาหุ้นมันค่อนข้างต่ำอะถึงแม้วันนี้จะขึ้นมาก็ตามขึ้นมา18จุด
ครับ
ยังไม่เท่าไหร่เองนะราคาหุ้นในแต่ละตัวเนี่ยมันถึงได้มีการโหนขึ้นมาถึง
อืม
14% VGI ขึ้นถึง 14% ปูนกลางขึ้นถึง 9% ติดล้อขึ้นถึง 4% นะ GPSC ขึ้นถึง 8% ดีนะกราฟไม่วิ่งไปอีกสัก 10% นะหรือ InTouch หรือ True หรือ Advance วิ่งอีกเนี่ยจะไปได้ไกลและ Delta ถ้าไปอีกในโอ้โหมันยังไปได้อีกไกลเพราะนั้นดัชนีเนี่ยที่ระดับผมอยากให้ทำใจสูดลมลึกๆคิดถึงว่าโอเคผลการงานนี้ครั้งนี้ออกมาจากการที่ผมดูผลการงานแล้วเนี่ยนะครับ ผมมองว่าดูค่อนข้างดี
อืมครับ
นะครับค่อนข้างดีในแง่ของผลการงานเพราะนั้นในแง่ ไม่พูดถึงคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะนะแต่พูดถึงผลการงานในแบงก์ในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆที่ออกมาคราวนี้เนี่ยไม่ได้เกเร
อืมครับ
ในขณะที่ตัวภาวะเศรษฐกิจที่คนบอกว่าโอ้ย คุณเศรษฐามาแล้วทุกอย่างต้องไม่ดีอะไรผลการงานมันออกมาดีได้สำหรับ ครั้งนี้ในรอบหนึ่งละผมเหมือนจะอวยรัฐบาลนะจริงๆเราไม่ได้อวยรัฐบาลแต่อวยตลาดหุ้นว่าตลาดหุ้นเนี่ยออกผลการงานมาดีต่อไปปัจจัยที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นปัจจัยที่เป็นปัจจัยบวกในแง่ของอัตราดอกเบี้ยที่จะต้องลงโอเคฮะอาจจะไม่ลง 0.5 ก็ได้แต่คงลง 0.225 นะครับเพราะว่าขณะนี้ตลาดในอเมริกายืนยันกับตัวภาพใหญ่อย่างนั้นนั่งมองต่อไปก็ได้ฮะนะแต่ขอให้มีหุ้นติดพอร์ตไว้บ้างนะครับหุ้นในตัวใหญ่ที่มีลักษณะวันนี้มีการซื้อกลับหมดนะฮะนะ
อืม ครับ
ไม่อย่างนั้นกองทุนเขารู้อยู่แล้วถ้าเขาไม่ซื้อคราวนี้เนี่ยนะเขาถูกรายย่อยซื้อเก็บไปเดี๋ยวต้องไปซื้อกับรายย่อย นะโอกาสที่จะมีเรื่องที่จะทำให้ตลาดลงมีไหมณ1สัปดาห์ข้างหน้ายังไม่มีเห็นนะฮะสงครามอ่าวเปอร์เซียก็เงียบสงครามตะวันออกกลางก็เงียบนะฮะคือเขาก็มีเรื่องเขาอะเขาแต่มันไม่ได้มีอะไรรุนแรงสงครามระหว่างรัสเซียอเมริกานะการค้าก็ยังเงียบอยู่นะครับ การลดอัตราดอกเบี้ยเป็นปัจจัยสำคัญที่ตลาดหุ้นทั่วโลกไม่ว่าในอเมริกาใน BOE ในตลาดหุ้นในเอเชียเองมองในทิศทางที่บวกเศรษฐกิจจีนก็เริ่มมีลักษณะคลี่คลายขึ้น ในญี่ปุ่นที่เราเคยเห็นลงกันเยอะๆเศรษฐกิจก็เริ่มคลี่คลายเพราะฉะนั้นโดยภาพใหญ่ หมดแล้วการเมืองในบ้านเราอะฮะเงียบละหนึ่งอาทิตย์เนี่ยที่ผ่านมานะฮะก็คงเงียบใน1เดือนที่ผ่านมา1-2 อาทิตย์ที่ผ่านมามีกระแทกลงมาถึงระดับหนึ่งแล้วก็คงเงียบไปหมดแล้วเพราะนั้นโดยภาพสรุป ซื้อหุ้นเก็บฮะ
อื
ภาพสรุป
มซื้อหุ้นเก็บนะครับ
หุ้นเก็บ ซื้อหุ้นเก็บอย่าเพิ่งรีบขายถ้าอยากขายโอเคแบ่งขายแต่ให้มีติดพอร์ตไว้บ้าง
ครับครับ ครับ
นะครับแล้วก็เลือกหุ้นผมส่งผลการงานเข้าไปแล้วนะถ้าใครอยากได้ไงก็ไปเอากับทีมงานแล้วกันเดี๋ยวพอเสร็จรายการเนี่ยเดี๋ยวจะเมื่อคืนนี้ทำเสร็จจนถึง มาสักประมาณเดี๋ยวกัน74กลุ่มอุตสาหกรรมเดี๋ยวผมส่งไปให้ใหม่
ครับ
นะถ้าใครอยากได้ไปดูก็ไปดูเอาแล้วกันในหมวดอุตสาหกรรมต่างๆในหุ้นต่างๆเราพบว่า กลุ่มอุตสาหกรรมอาหารเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ลีดค่อนข้างดีมากนะครับในแง่ผลการงานนะอาหารเนี่ยเดี๋ยวคุณเปิดดูได้เลยถ้าผมส่งเข้าไปแล้วดูหมวดอาหารเป็นหมวดที่ได้รับความนิยมในแง่ของไม่ใช่ได้รับความนิยมผลการงานออกมาค่อนข้างดี
อืม ครับ
ครับ
ในหมวดอุตสาหกรรมของบ้านพร้อมที่ดินไม่ดี บ้านพร้อมที่ดินไม่ดีขณะนี้กำลังไล่เหลือผมเหลือกลุ่มสุดท้ายก็เป็นพวกประกันพวก กลุ่มของอะไรไอ IMM หุ้นเล็กๆฮะไอ้พวกแพคเกจจิ้งอะไรพวกนี้ผมเหลืออีกประมาณสัก 5-6 กลุ่มเดี๋ยวกำลังจะทำไล่กลับแล้วก็ไปถึงกลุ่มตลาดใหม่แต่ส่งไปให้10กว่ากลุ่มอุตสาหกรรมแล้วลองเข้าไปดูแล้วกันแต่บอกได้อย่างหนึ่งว่าโอ้ผลการงานนี้ออกมาก็พอใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับลิสซิ่งที่ผมบอกว่าไม่ดีไม่ดีเนี่ยออกผลการงานมาครั้งนี้เนี่ย
อืม
อืม
พอใช้ได้
ครับครับ
ครับ
พอใช้ได้ยอมรับพอใช้ได้พอใช้ได้นะครับก็ลองฝากดูแล้วกัน
ครับ
ฟันธงไปก็แล้วกันว่าโอเควันนี้เด่นมาก CPALL ลองลงมาเป็น
ครับ
SPCG ก็โอเคฮะ
ครับ
นะครับก็ลองดูครับลองศึกษาดูครับผมครับ
ครับครับพี่สุเชษฐ์ครับค่าเงินบาทตอนนี้ของเราแข็งค่ามากเลยครับโดยที่34บาท
หมดละ ครับ อย่าไปเครียด
4บาท
อย่าไปเครียดอย่าไปเครียดอย่าไปเครียดเป็นเพราะว่าไอ้ค่าบาทเนี่ยที่มันแข็งเนี่ยเป็นเพราะว่าความมั่นใจ
หุ้นกลุ่มไหนได้ประโยชน์บ้างครับ อืม
เมื่อก่อนนี้เนี่ยค่าบาทมันอ่อนตัวถ้าเราพูดถึงในทฤษฎีจบเศรษฐศาสตร์จบการเงินเนี่ยก็บอกเอ้ยบาทไม่ดีเป็นเพราะว่าเอ้ยเศรษฐนายกไม่ดีทุกอย่างไม่ดีอะไรไม่ดีค่าเงินมันต้องอ่อน แต่พอมาของดีเสร็จมันก็ต้องแข็งตามธรรมดาแต่เดี๋ยวมันจะปรับเข้าโครงสร้างของมัน
อืมครับ
ให้ใช้ระยะเวลาหน่อยประเด็นคือขณะนี้ใครจะวิเคราะห์อะไรก็แล้วแต่ต้องให้ระยะเวลาประมาณ1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์แล้วเข้ามาดูเอาลูกเป็นจริงแต่ขณะนี้ที่ผมกำลังพยายามพูดก็คือ ข้อมูลจริงๆที่ออกมาจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยคือผลการงานบริษัทจดทะเบียนที่มันออกมาแล้วมันดีจริงๆไม่ได้เกเรบอกว่าเฮ้ยคำว่ามันดีแล้วมาเชียร์ว่าดีไม่ใช่แต่เราเห็นจริงๆว่าโอเคมันออกมาแล้วมันใช้ได้
ครับ อ่า อืม
นะฮะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มากกว่าดีกว่า ไม่ได้เกเรเลย60 70เอาแค่ 70% ไม่ต้องถึง100อ่ะมันดีเพราะฉะนั้นมันจะปรับฐานของมันนะอย่าลืมว่าในวันนี้เนี่ยโอ้โหแปลกใจอย่างหนึ่งนะ AOT เนี่ยทุบกันมาดูวันนี้เนี่ยเอาขึ้นเนี่ยเพราะเอาขึ้นมา58 บาท59 บาทซะด้วยซ้ำไปโอ้โหขึ้นเร็วมาก
ครับ
อืมอืมใช่ครับ
อืม
อันเนี้ยหลายตัวหุ้นมันขึ้นเร็วอย่างเงี้ยนะฮะก็ฝากเพื่อนนักลงทุนไปแต่เดี๋ยวเพื่อนนักลงทุนจะบอกอีกว่าเอ้ยฟังรายการแล้วเนี่ยเหมือนเชียร์มาเชียร์หุ้นไม่ได้เชียร์ฮะเป็นเพราะว่าราคาหุ้นมันอ่อนตัวลงมากเกินไป
แต่นี่คือยังตามได้ใช่ไหมครับ
นะฮะถ้าราคากลับไปที่เดิมอย่างที่ AOT ถ้ากลับไปที่60 บาทแล้ว CPALL กลับไปที่60 บาทแล้วนะครับหรือตัวผมเคยพูดถึงตัวบางจากนะฮะถ้าบางจากขึ้นไปที่ระดับราคาขยับในทิศทางของตัวบางจากในแง่ของตัวราคาน้ำมันเนี่ยมีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นถ้าบางจากขึ้นไปถึงระดับ40 บาทแล้ว45 บาทแล้วอันนั้นล่ะ ค่อยเครียดกับมันนะตอนนี้เนี่ยราคา
อืม
ครับ
หุ้นโดยส่วนใหญ่โลมากฮะเพราะนั้นใครที่มีหุ้นอยู่ก็ใจเย็นค่อยๆถ้าอยากขายก็ค่อยๆแบ่งขายค่าเงินมันจะถูกปรับไปเองนะฮะเป็นเพราะว่าขณะนี้เนี่ย อะไรฮะมีความมั่นคงในระดับหนึ่งในแง่ของตัวการเมืองอะนะมันก็เลยทำให้
ครับ
ทุกอย่างแย่งชิงกันมั้งมีเงินเข้ามาอยู่ใน จะกลับเข้ามาอยู่ในตัวพันธบัตรด้วยหรือเปล่าต้องลองดูอีกทีหนึ่งแต่ใจเย็นได้นะครับยังไม่เป็นไรอีกสัก
ครับ
1-2 อาทิตย์นะฮะ
ครับ
อาจจะมีอะไรที่เราต้องใช้ข้อมูลที่เพิ่มมากขึ้นแต่ตอนนี้กลับไปดูข้อมูลก่อนแล้วกันนะครับผมฝากที่ก็ผมไม่ต้องการให้ใครมาขอข้อมูลกับผมนะผมต้องการให้ไปเอาข้อมูลเพื่อไปอ่านนะ
<laughs>
ครับ
ทุกคนมีข้อมูลตัวเดียวกันอ่านข้อมูลเดียวกันจะได้ศึกษาข้อมูลตัวเดียวกันแล้วจะได้ไปตัดสินใจลงทุนได้อย่างถูกต้องผมต้องการ
อ่า
ครับ
แค่นั้นเองนะครับโอเคครับไปละ
ได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ไว้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่วันพฤหัส
ครับ
พี่เชษฐ์สวัสดีครับ
โอเคละสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ